สวัสดีครับสำหรับกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบบูรณาการ STEAM ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบ Jigsaw เรื่องการจัดการขยะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เป็นนวัตกรรมในรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ โดยมีตัวชี้วัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรกิจกรรมค่ายเยาวชนรักธงไทยในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกสะอาดด้วยมือเรา ซึ่งนวัตกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้นี้เป็นการผสมผสานระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบบูรณาการแบบ STEAM กับเทคนิคการสอนแบบ Jigsaw มีการใช้สื่อประกอบการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนทำกิจกรรมได้หลายหลายอย่างสนุกสนานจนเกิดเป็นการเรียนรู้อย่างมีความหมาย การจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ STEAM ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบ Jigsaw นั้น ใช้เวลาการสอนจำนวนสามคาบรวมทั้งสิ้น สาม ชั่วโมง ซึ่งควบคุมครอบคลุมตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ภาษาไทยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีรวมทั้งสุขศึกษาและพละศึกษา โดยผมได้รวบรวมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไว้ดังนี้ครับ ภาพที่หนึ่ง ปัญหาขยะและประเภทขยะ ภาพที่สอง การจัดการขยะภายในโรงเรียน ภาพที่สาม ผลิตภัณฑ์จากขยะรีไซเคิล หลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบบูรณาการ STEAM ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบ Jigsaw พบว่านักเรียนทุกคนมีพัฒนาการเรียนรู้ที่ดี ขึ้นตามจุดประสงค์การเรียนรู้อาทิสามารถอธิบายและตอบคำถามต่างๆได้ ทั้งด้านผลกระทบของปัญหาขยะต่อสุขภาพชุมชนและสิ่งแวดล้อมแนวทางการคัดแยกขยะการจัดการขยะภายในโรงเรียนรวมถึงสามารถออกแบบและประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากขยะได้ ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า นวัตกรรมกระบวนการจัด กิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบ บูรณาการ STEAM ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบ Jigsaw นั้นช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีควบคู่ไปกับความสนุกสนานในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ พี่ๆที่ไปอบรมเยาวชนรักธงไทยมานำเสนอวิธีเกี่ยวกับการคัดแยกขยะง่ายๆ ที่สามารถทำในชีวิตประจำวันได้นะครับอขอเชิญพี่ๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพล โพสงคราม วันนี้จะมานำเสนอวิธีการแยกขยะ ประเภทขยะอันตราย มีถ่านไฟฉาย มีแมส แล้วก็ชุดตรวจ เอ ที เค เราไม่ควรเอาขยะอันตรายไปปนเปื้อนกับขยะประเภทอื่น เพื่อที่จะได้แยกขยะได้ง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิตาโพแก้ววันนี้จะมาเสนอวิธีการแยกขยะเปียก ขยะเปียกมีอยู่สองชนิด คือเศษอาหารและเปลือกผลไม้ วิธีการแยกขยะมีสองวิธี คือเศษอาหาร แยกทิ้ง เปลือกผลไม้นำกลับไปทำปุ๋ยเพื่อสร้างพืชค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอขยะรีไซเคิล มีกระป๋อง ถุงนม ถุงพลาสติก สามารถไปนำบริจาคและขายเพื่อนำเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
และสุดท้ายนี้หวังว่านวัตกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้จะเป็นอีกแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุกให้แก่คุณครูอีกรูปแบบหนึ่งที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงจนก่อให้เกิดเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายในชั้นเรียน ได้ในที่สุดสวัสดีครับ